สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ ผมเหมือนเดิมนะกับนาย ไม่มีเงิน ก็วันนี้ผมเห็น คอมเมนต์เขาบอกว่า rank คืออะไรนะครับ บางคนนี่ ยังไม่รู้ว่า rank คืออะไร แต่บางคนนี่ก็รู้แล้วว่า rank มันมีหน้าที่อะไรบ้างนะ rank นี่ ถ้าที่ดูนี่จะมีประมาณ2ประเภทก็คือ rank ของ อาชีพนะฮะก็คือปักดูตรงนี้ Legion นะฮะ rank 7ก็คือจะเป็น rank ของอาชีพนะครับ ส่วน rank อีกอันนึงก็คือ rank ของแต่ละเมืองนะฮะคือดูได้อย่างเงี้ยฮะ คือการที่จะดู rank แต่ละเมืองก็ดูอย่างเงี้ยกดตรงนี้มันมี2วิธีก็คือกดตรงนี้ แล้วก็ reputation นะครับ ก็จะบอกว่าเมืองนี้เรา rank เท่าไหร่นะ อะไรประมาณนี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็กดตรงชื่อเราแล้วก็ reputation ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดูว่า เอ๊ะ rank นี้เราได้เท่าไหร่แล้ว อะไรอย่างนี้ <coughs> มาดูตัวหน้า ตัวหน้า 420 นี่ก็คือที่เรามี ส่วน 900 นี่คือ จะเป็นต้องมี 900 ถึงจะเป็น rank 2 ได้ นะครับ การที่จะให้ rank up ก็คือ rank ของเมือง แต่ละเมืองเนี่ย มันจะมี quest ของ NPC นะครับ รับแล้วมันจะได้ คือ อย่างเช่นเนี่ยเดี๋ยวขอตัดไปอยู่ map นั้นก่อนเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ก็มาอยู่กับเมืองนี้แล้วนะครับ ก็ ถ้าอยากรู้ว่าจะอัพ rank อัพยังไง ไปที่ NPC นะแล้วกด quest นะครับ แล้วมันจะมีบอกนะ ว่าเนี่ย ถ้าเสร็จ quest นี้นะ จะได้ 300 REP ของ Doomwood นะครับ ก็คือมันก็จะเอาไปสะสมเรื่อยๆ จนถึง rank 10 นะครับ แล้วค่าแต่ละ rank จาก1ถึง10 มันจะไม่เท่ากันนะครับ จาก1ไป2นี่ก็ จาก rank 1ไป2นี่คือ 900 นะครับ จาก rank พอเราได้ rank 2ปุ๊บ จาก rank 2ไป3ก็คือ2,700นะครับ เนี่ย พอได้ rank 3ก็จะเป็น 6,400นะครับ ต้องการ 6,400ถึงจะเป็น rank 4ได้นะครับ พอได้ rank 4แล้วนี่ฮะ พอได้ rank 4ปุ๊บ จะเป็น rank 5ก็ต้องการ 12,500 นะครับ ถึงได้ rank 5พอได้ rank 5 rank 5ปุ๊บ ต้องการ 21,600 นะครับ ถึงจะไป rank 6ได้ พอ rank 6ก็ได้ต้องการ 34,300 นะครับ ถึงจะกลายเป็น rank 7นะครับ แล้วก็ rank 7 7 <coughs> ไป 8 ก็คือ 7 ไป 8 ต้องการ 51,200 นะครับ ส่วน 8 ไป 9 นี่จะประมาณ 70,000 เท่าไหร่นี่แหละนะฮะ เพราะว่า ผมก็จำไม่ได้มันเท่าไหร่เนี่ย 72,900 นะครับ พอได้ rank 9ปุ๊บ rank 10 9 ไป 10 นี้ต้องการ 100,000 REP นะครับ ถึงจะได้ rank 10 นะฮะก็จะได้พอได้ rank 10ปุ๊บก็จะปลดล็อก shop ปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยไม่ต้องการ rank 10อะไรในการซื้อนะครับ เพราะว่ามันจะบอกว่าต้องการ rank อะไรบ้างอย่างเงี้ยอย่างเช่นคลาสนะครับเนี่ยคลาสนี้นะครับ คลาสชื่อว่า Chaos Chaotic Slayer Cleric นี่นะครับ มันบอกว่า ต้องการ rank 10ของ Chaos นะครับ ถึงจะสามารถซื้อคลาสนี้ได้ นะครับ เนี่ย rank 10 Chaos มาดูกันนะครับ rank 10 Chaos นี่ก็ นี่ฮะ rank 10พอดีก็ซื้อได้เหมือนกัน โอเค ส่วน ไอเนี่ย rank ของคลาสนะครับ มันมีวิธี อัพอยู่ก็คือไปตีมอนนะครับ ถ้าเราเวลสูงแล้ว ก็ต้องหามอน ที่เวลไล่เลี่ยกันนะครับ สมมุติคุณเวล60อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปตีเวล1เวล2นี่มันไม่ขึ้นแน่นอนนะครับ ไปตีเวลประมาณ50หรือไม่ก็40นะครับ เพราะว่ามันจะมีที่ farm ก็คือ join Shadow Realm นะครับ กับ Battle Underground E นะฮะ จอย Battle นะเดี๋ยวนึงนะครับ มันไม่ใช่ Battle Underground มันคือ Battle Ground นะครับ ก็มาดูเนี่ย นี่ฮะ Battle Ground E นะครับ มันจะเป็นที่ farm ของเวลคนที่สูงแล้วนะครับ ที่ farm เวล แล้วก็ farm rank ของคลาสนะครับ ก็ไปตีกันได้ที่นั่น <coughs> ส่วนพอไปนะครับ ก็เข้าไป เพราะว่ามอนในเมืองนี้จะเวลสูงนะฮะ นี่ครับ พอฆ่าได้จะคอยดูมุมซ้ายนะครับ มันจะขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วว่า class point จะบวก2258นะครับ เนี่ยมันก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนถึง50,000ก็จะกลายเป็น rank 8นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการอัพคลาส อย่างหนึ่ง ว่า rank class เป็นยังไงอย่างนี้นะฮะ ก็ มาดูอีกทีกันนะครับว่า rank class rank 10มันมีประโยชน์อย่างไร ก็ rank 10นะครับ มาดูอย่างเช่นเอาตัวอย่างคลาสนี้แล้วกันนะฮะมาดู rank กัน นี่ก็ rank 1ก็ได้มานะ rank 2ไปดู rank 10ไปเลยฮะเนี่ย rank 10มันบอกว่าต้องการ rank 10นะฮะถึงจะได้ buff นี้มาเป็น passive นะครับ ก็จะบวกตามนี้นะครับ ก็ damage spell ทั้งหมดที่ทำที่ได้รับ ก็จะลดลง 35% อะไรประมาณนี้นะครับ ก็บางคลาสก็ดีฮะ rank 10บางคลาสก็ส่วนมากมันจะมีดีหมดนะครับ บางคลาสก็ไม่ดี นะครับ ก็แล้วแต่นะฮะ บางคนส่วนมากบางคนก็จะ rank 10กันอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้แต่ ผมขี้เกียจอัพเหมือนกันนะครับ ส่วน มันมี trick คือเวลาอัพเมือง อัพ reputation ของแต่ละเมืองนะครับ มันจะมีวิธีอยู่คือทำ quest ของเมืองนั้นทำ story ของเมืองนั้นให้จบนะครับ เพราะว่า แต่ละ quest ของเมืองนั้นอ่ะ มันจะได้ reputation เกือบทุก quest เลยนะครับ ก็พอทำเสร็จในเรื่องก็จะได้ประมาณ rank 5ไม่ก็ rank 6นะครับ เพราะ ถ้าที่สังเกตนะครับ พอ rank 5 rank 6ปุ๊บ จบ story แล้วก็มานั่ง farm rank เอาเองนะครับ ตาม quest ตามอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมก็เสร็จ story ไปแล้วนะครับ ก็ได้เยอะพอสมควร แล้วก็ไปนั่งเก็บ rank เอาเอง เก็บ reputation เอาเองนะครับ ก็จะ rank 10กันพอดี <coughs> ยังไงก็ นี่ก็เป็น trick ดีๆ อย่างหนึ่งนะครับ ใครอยากให้ทำอะไร สงสัยอะไรบอกมาได้นะครับ ผมจะพยายามหาคำตอบให้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมเจอกันก็อย่าลืม ทักทายกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเจอกันก็ทักกันได้นะครับ ตัวนี้นะ มันนี่เนี่ยครับชื่อนี้เลยนะครับ ก็ชุดผมก็แล้วแต่อารมณ์นะครับใส่อะไรก็ใส่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดติดตามไลค์แชร์กันด้วยนะครับ มีอะไรสงสัยบอกกันได้ สงสัยตรงไหนถามอะไร อย่าลืมถามนะครับ อยากให้ทำแนวไหน ทำอะไรก็บอกกันได้ นะครับ นี่ก็เป็น trick อีก trick หนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า rank มันมีไปทำอะไรนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณกันด้วยนะครับ ที่รับชมแล้วก็รับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปกับนายมันนี่นะครับ แล้วก็ หัวมันเกรียนไม่เกรียนนะครับ มันเผาแล้วนะครับ กับนายแอ็กนะฮะแล้วก็ ชุดม่วงนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ลาไปกับ โอสปีดนี่นะครับ ยังไงก็บ๊ายบาย นะครับ บ๊ายบายนะครับ